วัสดีค่ะกัลยาณีค่ะ ในส่วนของการเข้าไปสำหรับการปรับตัว Snapshot นะคะสำหรับท่านอาจารย์ที่มีสิทธิ์เข้าไปทำอะค่ะ สามารถใช้ username password อันเดิมที่ล็อกอินเข้าระบบ ใช้ตัวเดียวด้วยกันได้เลยนะคะ สามารถเข้าระบบตามหน้าจอนี้ได้เลยค่ะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ พออาจารย์เข้าไปแล้วอะค่ะ อาจารย์จะเห็นรายการของโครงการที่อาจารย์ดูแลอยู่นะคะ ตรงปุ่มแก้ไขข้อมูลตรงนั้นนะคะ อาจารย์สามารถเข้าไปแก้ไข Snapshot ได้จากตำแหน่งนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปแก้เป็นรายการแต่ละรายโครงการได้เลยค่ะค่ะ ซึ่งจาก 8 ส่วนสักครู่ที่ทางคุณพันธพงศ์นำเสนอค่ะจุ๋มอาจจะไล่ไปทีละรายการแบบเร็วๆนะคะ อย่างเช่นในส่วนที่ 1 ที่เป็นชื่อโครงการนะคะ อยากจะให้ระบุชื่อที่กระชับและสอดคล้องกับงานที่เราทำจริงๆนะคะ ส่วนที่ 1 จะเป็นตรงนี้นะคะอย่างในช่องสีแดงอะค่ะจะเป็นตัวอย่างที่ไม่โอเคไม่ดีก็คือหมายความว่ามันเป็นชื่อที่ยาวมากนะคะแล้วก็มีรายละเอียดถึงที่อยู่อะไรแบบนี้อันนี้เราไม่ต้องการในลักษณะแบบนี้ แต่เราต้องการรายชื่อที่เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ที่สั้นๆ แล้วก็บ่งบอกว่าคุณกำลังทำอะไรนะคะ อย่างตัวอย่างที่ถูกต้องก็คือเป็นชื่อการพัฒนาและยกระดับยาดมจากสมุนไพรประมาณนี้ค่ะ แบบสั้นๆกระชับนะคะเนื้อหาในสิ่งที่เราทำอะค่ะ เราไม่ได้บอกว่ายาวแล้วดี แต่เราเน้นที่ความกระชับและเข้าใจนะคะ โดยในส่วนที่2อะค่ะก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดผลิตภัณฑ์ ก็จะมีชื่อผลิตภัณฑ์ที่ต้องกรอก แล้วก็รายละเอียดสั้นๆนะคะของผลิตภัณฑ์ ถ้าอาจารย์เข้าไปตรงนี้อาจารย์จะเห็นเลยว่าจุดที่สามารถแก้ไขได้อะค่ะ อาจารย์คลิกเข้าไปและอาจารย์สามารถแก้ไขได้เลย โดยสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันจะมีข้อมูลบางส่วนที่อาจารย์กรอกไว้ใน C ต่างๆอยู่แล้ว มันจะอัปโหลดให้โดยอัตโนมัติ แต่ตรงนี้เราขอให้อาจารย์เข้ามารีวิวและแก้ไขอีกครั้งหนึ่งให้ถูกต้อง อย่างเช่นตัวชื่อแบรนด์แล้วก็รายละเอียดนะคะก็ให้ใส่มาเลยว่าอาจารย์กำลังสมมุติอาจารย์กำลังทำสบู่ก็บอกไปเลยว่าสบู่จากกากกาแฟนะคะทำเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็ทำแล้วเนี่ยสินค้าหรือผลิตภัณฑ์บริการนั้นน่ะมีประโยชน์หรือมีคุณค่าอย่างไร ก็ให้ระบุมาสั้นๆนะคะ ส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์และระยะเวลาในการพัฒนาสินค้าบริการ อาจารย์จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีอยู่ 3 ส่วน 2 ส่วนแรกคือวัตถุประสงค์ของการพัฒนาสินค้าเนี่ยตรงนี้จะแก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ได้ fix มาตั้งแต่ C03 แล้วถ้าอาจารย์จำได้ แต่ส่วนที่จะให้แก้ไขก็คือระยะเวลาในการพัฒนาสินค้า confirm อีกครั้งหนึ่งว่าระยะเวลาในการพัฒนาสินค้ายังเหมือนเดิมอยู่ไหม ถ้าไม่ใช่อาจารย์สามารถเปลี่ยนได้ก็คือน้อยกว่า 1 เดือน หรืออยู่ระหว่าง 2-3 เดือน หรือมากกว่า 3 เดือน อันนี้อาจารย์สามารถเลือกใหม่ได้นะคะ ค่ะ ส่วนที่ 4 จะเป็นเรื่องขององค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตรงนี้เราอาจจะรบกวนบังคับ นะคะ ให้อาจารย์ขอความกรุณาอาจารย์กรอกให้ครบ 3 องค์ความรู้หรือ 3 เทคโนโลยีที่อาจารย์ใช้นะคะ เพราะว่าส่วนที่เป็นดอกจันสีแดงอยู่อะค่ะ ตรงนั้นคือส่วนที่บังคับให้กรอกให้ครบนะคะ ถ้าอาจารย์กรอกครบแล้ว มันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งอะค่ะ ต่อเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมาโชว์เป็น3ข้อที่อาจารย์กรอกเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นตัวองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้เนี่ยก็ขอให้มันสอดคล้องกับที่เราใช้จริงในการพัฒนาโครงการของเรานะคะ ค่ะ <coughs> ส่วนที่ 5 จะเป็นส่วนของสินค้าและบริการอย่างที่ท่านนิสากรได้กรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อสักครู่ ถ้าเป็นสินค้านะคะก็สามารถที่จะใส่ตัวที่มัน before and after ซึ่งเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนว่าก่อนพัฒนากับหลังพัฒนามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ในส่วนของบริการก็ดูว่าก่อน มันมีบริการแพ็กเกจอะไรที่ประมาณไหนแล้วทำแล้วมันมีมากขึ้นอย่างไร ส่วนในรูปภาพอะค่ะ ส่วนที่ อาจจะไม่อยากให้ใส่มาก็คือรูปภาพที่มันเบลอมันไม่ชัดมันยืดมันหดมันเป็นสเกลที่มันแบบไม่สวย อันนี้อาจจะขออนุญาตเปลี่ยนให้มันเป็นรูปที่สื่อถึงผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้ใส่2รูปนะคะ รูปก่อนและรูปหลังนะคะ ต่อมาในส่วนของแผนธุรกิจค่ะ ตรงนี้ถ้าทุกท่านจำได้แผนธุรกิจจะมาตั้งแต่ C2 นะคะ แล้วก็จะมาให้ confirm อีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ C6 ถ้าอาจารย์กรอกมาดีแล้ว อาจารย์จะเห็นข้อความตรงนี้ในกล่องนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์ลองดูอาจารย์รีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์อยากได้แบบนี้ไหมหรือถ้ามันยังไม่ดีพอหรือเราอยากปรับตรงนี้เราให้อาจารย์ปรับได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันมีความชัดเจน ซึ่งความยาวของมันเราจำกัดไว้ที่ 250 ตัวอักษร หมายความว่าไม่จำเป็นต้องยาวมากนะคะอาจารย์แต่ขอให้มันกระชับและอ่านเข้าใจ ว่าแผนธุรกิจของอาจารย์คืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของรายได้นะคะ รายได้ต่อเดือนนะคะ อาจารย์เราให้คิดต่อเดือน เพราะฉะนั้นอาจารย์ลองประเมินดูอีกครั้งหนึ่งว่ารายได้ต่อเดือนหลังจากที่ทำ <coughs> โครงการเรียบร้อยแล้วอะค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนที่ 8 จะเป็นเรื่องของช่องทางการขายและความพร้อมออกสู่ตลาดนะคะ อันนี้จะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่แก้ไม่ได้ ก็คือส่วนที่เขียนว่าออฟไลน์ออนไลน์อะค่ะ ตรงนั้นน่ะอาจารย์ fix มาให้อาจารย์กรอกและอาจารย์ fix มาตั้งแต่ C05 แล้วถ้าอาจารย์จำได้ เพราะฉะนั้นออฟไลน์จะเป็นหน้าร้าน
ชุดใหญ่หนึ่งชุด
แต่สิ่งที่อาจารย์แก้ไขได้อะค่ะ
เป็นสัญญาณเน็ต
ก็คือชื่อร้านนะคะ
สัญญาณเน็ต
อ๋อ
ชื่อร้าน ชื่ออะไร
เป็นกะเพราหรือว่าเป็นเกาเหลา
สามารถแก้ไขได้อัปเดต
สัญญาณเน็ตเขาเนี่ยแหละ
และค่ะในส่วนของออนไลน์ก็เช่นกันนะคะ ก็คือถ้ามีหน้าเพจอะไรก็ใส่มาแล้วก็ระบุชื่อหน้าเพจตรงนั้นให้ชัดเจน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราตรวจสอบกลับไปอะค่ะว่าช่องทางการขายถูกต้องหรือไม่ เราก็จะมาดูตรงนี้ว่า
ยากไม่มีหูฟัง
ถ้าเข้าไปแล้วมันมีสินค้าและบริการของอาจารย์จริงหรือเปล่า อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เลือกระยะเวลาในการที่จะพร้อมขายสินค้าค่ะ เมื่อสักครู่จะเห็นกล่องอยู่ อาจารย์เลือกกล่องที่ใช่แล้วอาจารย์คลิกมาแล้วมันจะมาโชว์ที่หน้านี้นะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ8ส่วนตรงนี้ค่ะ ที่อยากให้ลองรีวิวแล้วก็ confirm แล้วก็ rewrite หรือ edit อีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลที่เรามีถูกต้องชัดเจน แล้วก็อ่านเข้าใจครบถ้วนหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ